เส้นเลือดในสมองตีบอุดตัน หัวใจวายแบบไม่รู้ตัวได้ ถ้าเกิดคุณมีสิ่งนี้อันตรายถึงชีวิตนะครับ อันที่ศูนย์คือถ้าคุณสูบบุหรี่ หรือถ้าคุณมีครอบครัวที่สูบบุหรี่นะครับ นั่นก็คือคุณจะได้ second hand smoke เขาเรียกว่าบุหรี่มือสอง อันตรายกว่าการสูบบุหรี่เองซะอีกนะครับ โอกาสเป็นมะเร็งมากกว่า อีกอันหนึ่งคือเหล้าแน่นอน ใครที่ดื่มแอลกอฮอล์หลอดเลือดแข็งตัวเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงนะครับของโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีอาการนะครับ อาการเส้นเลือดในสมองตีบแตกอุดตันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งถ้าเกิดมันแตกอันนี้จะปวดหัวเฉียบพลันนะครับ แล้วปวดจนต้องมีตามัวนะ หรือปวดจนคลื่นไส้อาเจียน มีกำเดาไหล ชาบริเวณใบหน้านะครับ พูดอะไรไม่ได้น้ำลายไหล แขนขาอ่อนแรง อันนี้คือไปโรงพยาบาลนะครับ เช็คอาการอันตรายเสี่ยงตายจากโรคเส้นเลือดสมองนะครับ มันมีตัวย่อแบบนี้ครับ fast F A S T นะครับ F คือ face face แปลว่าหน้า หน้าชายิ้มแล้วเป็นแบบนี้ได้ข้างเดียว หรือขยักคิ้วได้ข้างเดียว คือข้างนี้ไปแล้วแสดงว่าสมองด้านขวาน่าจะมีปัญหาเรียบร้อย นี่อันตรายมาก อันที่ สอง คือ A A คือ arm คือแขนนะครับ ตื่นมาแล้วยกแขนไม่ได้นะครับทำไมอยู่ๆนิ้วไม่มีแรงบีบมือบีบอะไรไม่ได้ อันนี้คืออันตรายมาก S คือ speech พูด อยู่ๆพ่อแม่พี่น้องเราอยู่ที่บ้าน พูดพูดประโยคแล้ว มันฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้คืออัมพฤกษ์อัมพาตกำลังรับประทานอยู่ แล้วก็ T คือ time time คือเวลา timing ที่คุณจะต้องรีบไปห้องฉุกเฉิน ใครปวดหัวความดันสูงเป็นไมเกรนบ่อยหาแมกนีเซียม จากธัญพืช จากเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทองนะครับ หรือจะเป็นถ้าเป็นสารเสริมอาหารเป็นสารสกัดเนี่ยต้องเป็นฟอร์ม glycinate หรือ bisglycinate หรือว่าไซเตรตเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นอาจจะถ่ายท้องหรือว่าอาจจะระคายเคืองท้องได้เนาะแมกนีเซียมมันมีฤทธิ์ช่วยทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นตัว ขอดูสูตรพิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะครับ อาการของหัวใจวายมียังไงบ้าง อันแรกคุณอยู่ๆจุกใต้ลิ้นปี่ มันจะจุกแบบปวดเหมือนมีอะไรมากดทับเลย ทับตรง sternum นะ sternum คือกระดูกตรงนี้ มันแน่นแล้วมันร้าวไปที่กรามหรือว่าไหล่ อันนี้คือหัวใจเริ่มวายนะครับ อาการที่สองคือคุณมีการเดินหรือคุณเดินขึ้นลงบันได ซึ่งปกติแล้วคุณไม่เหนื่อย คุณไม่หอบ วันดีคืนดี มันเหนื่อยมันหอบมากกว่าเดิม นี่คืออาการของโรคหัวใจวาย หัวใจขาดเลือด เช็คตัวเองเลยนะครับ หรือใครอยากจะมานัดตรวจกับหมอโอ๊คนะครับ ในคลินิกชะลอวัยนะครับ พิมพ์ว่านัดตรวจ นอกจากบุหรี่เหล้า ความดันสูง แล้วคุณไม่กินยานานๆไปหลอดเลือดคุณมันก็จะแตกไตคุณก็จะวาย ความดันสูงไม่พอร่วมกับถ้าคุณอ้วนมีพุงและคุณความดันสูงมากๆ อันนี้อันตรายมากๆนะครับ รีบลดความอ้วน รีบลดความดันนะครับ แล้วก็อย่าหยุดยาความดันตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าคุณกินยาลดไขมัน แล้วคุณเป็นความดันสูง ลองเสริมโคเอนไซม์ คิว เท็น นะ โคเอนไซม์ คิว เท็น หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ถึง สองร้อย มิลลิกรัม จะช่วยลดความดันของคุณได้ ช่วยเรื่องปวดหัวไมเกรนด้วย ช่วยเรื่องลดผลข้างเคียงของยาลดไขมันได้อีกด้วย คุณปัญหากันได้ตามคลินิกชะลอวัยหรือว่าโรงพยาบาลชะลอวัยชั้นนำทั่วประเทศได้มีหมด หรือใครอยากกินของโมกจะเป็น ubiquinone และ whole food ออร์แกนิก มีโอเมก้า สาม จากเมล็ดเจียสกัดเย็น พิมพ์ว่าหัวใจนะครับ หรือว่าโค คิว เท็น ข้อต่อไปนะครับ เรื่องของโรค stroke และอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุอีกอันหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับ ก็คือภาวะ ขาดวิตามินดี อาจจะไม่ใช่สาเหตุ แต่เป็นความเชื่อมโยง แต่งานวิจัยเขาพบเยอะมากว่าคนที่วิตามินดีต่ำเนาะวิตามินดีสามเป็นอะไรที่ราคาไม่ได้แพงนะครับจริงๆฟรีซะด้วยซ้ำนะเพราะเราได้รับจากแสงแดด มันจะมีอีกวิตามินอีกตัวหนึ่งที่คุณห้ามขาด ถ้าคุณกลัวเรื่องของเส้นเลือดอุดตัน นั่นก็คือวิตามิน เค ทู นะครับ เค สอง มันมาจากลำไส้เรามาจากถั่วหมักถั่วเหลืองหมักเครื่องในนะครับเจ้าวิตามิน ดี สาม วิตามิน เค สอง เนี่ยเขาจะช่วยดูดซึมเอาหินปูนที่จะไปอุดตันหลอดเลือดกลับไปเก็บในกระดูก เพื่อนๆก็ไปหากันมากินถั่วเน่านัตโตะนะครับหรือใครที่วิตามิน ดี สาม ต่ำกว่า สามสิบ เค สอง ก็ไม่เคยกินเลยนะครับ ไปดูสูตรวิตามินของโอ๊คได้เป็น liposomal วิตามิน ดี ทรี เค ทู เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ เรื่องของโควิดนี่ number one คือวิตามินดี ขอดูสูตรใน inbox ได้นะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่า ดี เค โมกจะบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องไปหาอาหารเสริม ถ้าคุณกินจากอาหารธรรมชาติเพียงพอ ภูมิแพ้นะครับ หรือลองโควิด ใครที่เป็นนะครับ แน่นอนวิตามิน ดี สาม ห้ามขาดนะวิตามิน ดี สาม มันควบคุมภูมิคุ้มกันทั้งหมด อีกตัวหนึ่งคือสังกะสีกับ quercetin เพื่อนๆพิมพ์ว่าสังกะสีนะครับ ใครอยากได้นะ ตัวต่อไปนะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ เรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลิน ปัจจัยเสี่ยงนี้ครับทำให้หลายคนเป็นเบาหวานแบบไม่รู้ตัว และเสี่ยงต่อโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและหัวใจวาย นั่นก็คือ insulin resistance หรือภาวะดื้อต่ออินซูลิน อันนี้จะทำให้หลอดเลือดคุณแข็งตัว ทำให้ไตคุณวายเร็ว ทำให้ตับคุณไขมันพอกตับเร็ว แล้วเราจะรู้ได้ไงเราดื้อต่ออินซูลินหรือเราไม่ดื้อต่ออินซูลิน ง่ายๆเลยครับ ไปตรวจค่าน้ำตาล fasting blood sugar ไปตรวจ เอช บี เอ วัน ซี แค่นั้นเลย ถ้า fasting blood sugar หรือค่าน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารคุณเกิน หนึ่งร้อย คุณดื้ออินซูลิน คุณเสี่ยงแล้ว อันที่ สอง ตรวจน้ำตาลสะสม เอช บี เอ วัน ซี ถ้ามากกว่า ห้าจุดเจ็ด เริ่มดื้ออินซูลิน ถ้ามากกว่า หก เป็นภาวะก่อนเบาหวาน ถ้ามากกว่า หกจุดห้า คุณเป็นเบาหวานชนิดที่ สอง แล้ว แล้วคุณอาจจะเป็นไปตลอดชีวิต ถ้าคุณไม่ทำตามสูตรหมอโอ๊คใครเป็นเบาหวานพิมพ์ดูสูตรเบาหวานได้พิมพ์ว่าเบาหวานนะครับ แล้วผมเสริมให้นะ ใครที่เป็นเบาหวาน ใครที่น้ำตาลในเลือดสูงนะครับ เชียงดา เชียงดาผัดไข่ เชียงดาต้มนะครับนะเชียงดาผัดเห็ด เชียงดาผัดน้ำมันหอย เชียงดาเป็นสุดยอดผักลดน้ำตาล ใครอยากได้สูตรเชียงดาสกัดปลอดสารพิมพ์ว่าเชียงดานะครับ อีกตัวหนึ่งเบอร์เบรีนสกัดนะครับหรือเบอร์เบรีนไฮโดรคลอไรด์มี paper เยอะมากว่าช่วยลดทั้งไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือดได้ ใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าลดหวานนะครับ ข้อต่อไปเรื่องของเบาหวาน สิ่งที่คุณต้องทำและถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็น stroke หัวใจวายนะ คือคุณต้องลดหวาน เลี่ยงน้ำหวาน เลี่ยงน้ำตาล น้ำอัดลม น้ำผลไม้ ยาพิษหมดเลย หลายคนถามเข้ามาว่าหมอโอ๊คถ้าไขมันดีน้อย ไขมันเลวเยอะ ไตรกลีเซอไรด์เยอะ แอล ดี แอล สูง เอช ดี แอล ต่ำ กินอะไรดีนะครับ ลองหาข้าวยีสต์แดง ไนอาซิน และโครเมียม ที่ผมผสมมาให้ในสูตรสมดุลคอเลสเตอรอลนะครับ ใครอยากได้พิมพ์ว่า สมดุลไขมันนะครับสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณความดันสูงไม่หาย แล้วก็ไขมันพอกตับแก่เร็วด้วย เส้นเลือดแข็งเร็วด้วย แล้วก็คือคุณนั่งนั่งนอนนอนคุณมีไลฟ์สไตล์ที่โคตรขี้เกียจอะถ้าคุณอยากอายุยืนยืนอายุยาวๆ คุณตื่นมาคุณไปออกกำลังกายเลยนะครับ รับแสงแดด ผมจะช่วยคุณหายจากโรคเรื้อรัง ให้คุณแก่ตัวลง แต่คุณไม่ต้องเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตัน ไม่ต้องหัวใจวาย ทีนี้ไขมันอะไรลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดี อาจจะช่วยลดปัจจัยเสี่ยง แต่ถ้าคุณกินสูตรหมอโอ๊คก็คืออาหารเหรียญทองเพื่อนๆขอได้ใน ไลน์ แอดพิมพ์ว่าลดไขมัน คุณจะดีขึ้น แล้วคุณจะพุงยุบเร็วขึ้น ไขมันนั้นคือไขมันจากพืช แต่ไม่ใช่น้ำมันพืช อันแรกคือถั่วเมล็ดแข็ง โดยเฉพาะถั่ววอลนัทนะครับบำรุงสมองดีมาก เนื้อมะพร้าวอย่างเงี้ยอะโวคาโดก็ได้ผมแถมให้อีกตัวหนึ่งถ้าคุณไตวายอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของสารเสริมอาหารนะครับ เรื่องของน้ำมันกุ้งนะครับกับโอเมก้าสามซึ่งอยู่ในโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่ผมกิน ใครอยากได้พิมพ์ว่ากุ้ง หรือพิมพ์ว่าหัวใจ ปวดข้อต่อทำยังไงดีนะครับ ไปตรวจก่อนเลยนะหนึ่งนะครับ เราอาจจะเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือเราอาจจะไปกระทบกระแทกอะไรนะครับ หรือเราอาจจะนอนผิดท่านะครับ และถ้าเกิดคุณอยากจะเสริมนะครับเรื่องของสารเสริมอาหารนะเรื่องของข้อต่อนะครับนะครับ ถ้ากระดูกอ่อนเสริมคอลลาเจนชนิดที่ สอง ต้องเป็น undenatured collagen ใครอยากได้สูตรพิมพ์ว่าคอลลาเจน ใครปวดเข่าปวดกระดูกหรือเป็นกระดูกพรุนนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือยก weight ก่อน weight training เบาๆ แล้วก็อย่าขาดโปรตีนนะครับ ไปดูสูตรโปรตีนหมอพิมพ์ว่าโปรตีน ห้ามกินแคลเซียมชนิดนี้ ถ้าคุณไม่อยากเส้นเลือดในสมองอุดตัน หรือมีแคลเซียมตกค้างในไตในถุงน้ำดีในอวัยวะ ย้ำนะครับว่าห้ามกินชนิดนี้ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตมันจะตกค้างในหลอดเลือด แล้วมันจะยิ่งทำให้หลอดเลือดคุณมันแข็งตัว แล้วมันอุดตัน มันดูดซึมได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ผมแนะนำว่าให้คุณไปกินแคลเซียมมีอยู่ สอง ฟอร์ม คือแคลเซียมจากเปลือกไข่ออร์แกนิก หรือว่าแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาไทต์นะครับอันนี้จะเป็นฟอร์มเดียวกับกระดูกของเรา อีกฟอร์มหนึ่งคือแคลเซียม L-threonate ซึ่งของผมจะเป็นแคลเซียมออร์แกนิก ใครอยากได้พิมพ์ว่าแคลเซียม ติดตามคุณหมอนะครับ จากกางเกงไซส์ L ตอนนี้เหลือ เอ็กซ์ เอส สุดยอดนะครับ สุขภาพดีขึ้น เริ่มมีกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้ว Amazing มาก ๆ นะครับ โอเค สุดท้ายนะผมฝากนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน เส้นเลือดในสมองตีบแล้วตายแบบไม่รู้ตัวนะครับ ห้ามทำสิ่งนี้ครับ การกินวันละ ห้าถึงหก มื้อ ตอนเที่ยงกินข้าว ตอนบ่ายสามมี snack ตอนเย็นห้าโมงกินข้าว ตอนก่อนนอนสองทุ่มกินขนมนะ คุณจะดื้ออินซูลินเร็วมากๆ แล้วคุณจะเสี่ยงมากๆเลยกับหัวใจวายนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือการไม่กินทั้งวันทั้งคืนนะครับ โดยเฉพาะกินตอนกลางคืนหมอมีสูตรอาหารทุกมื้อเลยนะ มื้อเช้า มื้อเย็น ใครยังไม่รู้พิมพ์ว่ามื้อเช้าหรือกินว่ามื้อเย็น ตั้งแต่เรียนและทำตามหมอมานะครับ เคยเป็นไตระยะสองโคเลสเตอรอลสูง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้กินไข่ต้ม สอง ฟองนะครับ หยุดอาหารทอด หยุดเค็ม ลดเผ็ด กินปลาเนื้อขาว กินผักตามสูตรหมอโอ๊คกินเห็ดตื่นเช้า ทำตามสูตรหมอโอ๊คในคอร์สเลยนะ นี่คือสูตรจากคอร์สของผมเลย เป๊ะๆเลยนะ น้ำหนักจาก หกสิบ นะครับ เหลือ ห้า สิบสาม แล้วนะครับ ว้าว Amazing มากเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ นี่คือเรียนแล้วก็ใช้สูตรโมงนะครับ ดังนั้นใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้นะ ต้นปีหน้านี้นะครับ ผมจะเปิด วี ไอ พี Club นะครับ Six Pack Doctor Online Master Class ลดไขมันสร้างกล้าม แล้วก็ชะลอวัย รักษาโรคเรื้อรังแบบไม่ใช้ยานะครับ โดยเฉพาะโรคเบาหวานไขมันความดันโรคอ้วน พิมพ์ว่าสนใจ วี ไอ พี นะครับ เรื่องของโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตัน แล้วก็เรื่องของเส้นเลือดสมองนะครับ วิตามินซีเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีภาวะอักเสบในหลอดเลือด ก็ไปกินผลไม้น้ำตาลต่ำที่มีวิตามินซีสูงๆแอปเปิลเขียวฝรั่งกีวีทองนะพวกนี้ก็จะมีวิตามินซีสูงนะครับ วิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของเส้นเลือดด้วยนะนะครับ ช่วยเรื่องของคอลลาเจนผิวพรรณแล้วก็ภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ทุกๆ วิตามินไม่ใช่ยาป้องกันโรค แล้วก็ไม่ใช่ทางลัดด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้วิตามินซีและสารสกัดธรรมชาติ พิมพ์ว่าวิตามินซี ใครอยากจะ consult ปรึกษาของหมอกับหมอเข้มข้นทุกวันทุกคืนนะครับ ผมจะตรวจการบ้านให้ พิมพ์ว่าสนใจ หนึ่งหนึ่ง นะครับ รับคนที่จริงจังเท่านั้นนะครับ เท้าชาเกิดจากอะไร อาจจะขาดวิตามิน B ก่อนเลย หนึ่ง อาจจะมีปลายประสาทอักเสบเป็นเบาหวานก่อนเลย สอง นะครับ หรืออาจจะมีโรคปลายประสาทอักเสบ ลองเสริมวิตามิน B รวมนะครับหมอจะมีสูตร Advanced B Complex สูตรเข้มข้น ใครอยากได้ทัก inbox พิมพ์ว่าวิตามิน B รวม ผมเป็นไตระยะ สอง นะครับ อี จี เอฟ อาร์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากถามว่าถ้าผมกินข้าวกล้องหรือแมกนีเซียมจะมีความเสี่ยงทำให้ไตลดลงมากขึ้นไหมนะครับ ถ้าแมกนีเซียมเนี่ยไม่ได้ทำให้เสื่อมมากขึ้นนะครับ แต่อาจจะกินแค่ สองร้อย มิลลิกรัมก็พอนะครับ ถ้าเราอายุมากค่าไตมัน drop อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอายุน้อยแล้วค่าไตมัน drop แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ กินแมกนีเซียมแล้วดีมากนะครับ หลับดีมาก แล้วก็ลดไมเกรนด้วย ถ้าคุณนอนหลับไม่ดีนอนหลับยากนะครับ หรือว่าตื่นเช้ามาแล้วไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับ อันเนี้ยคุณอาจจะต่อมหมวกไตล้าอยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะลองเสริมเรื่องของรากโสมอินเดียสกัดนะครับ พิมพ์ว่ารากโสมนะครับ ช่วยปรับสมดุลความเครียดได้ แต่ถ้าเกิดคุณไตวายนี่ไม่แนะนำเนาะ เราก็อาจจะหาแว่นตาตัดแสงสีฟ้าที่ผมใส่ ขอดูสูตรพิมพ์ว่าแว่นตานะครับ รากโสมคืออะไรเป็นยาไม่ใช่ยานะครับ มันคือรากโสมอินเดียที่เอามาสกัดทางอายุรเวทแล้วก็สมุทัยเวชศาสตร์ใช้ในการรักษาภาวะต่อมหมวกไตล้านะครับ ภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยมาจากการที่เราเครียดมาก เครียดหนัก เครียดเรื้อรังนะครับ มีปัญหาปวดเข่านะครับ มีเสียงก๊อบแก๊บต้องทานยาอะไร ถ้ามันก๊อบแก๊บแล้วมันไม่ปวดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไร ถ้ามันก๊อบแก๊บแล้วมันปวดนะครับ เราก็ต้องไปเอ็กซเรย์เข่าดูก่อนว่าเข่าเรามันเสื่อมเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันเสื่อมแค่ระยะที่หนึ่ง มันจะมีการรักษาแบบไม่ใช้ยานะครับ ก็คือการฉีด พี อาร์ พี นะครับ ถ้าใครที่สนใจจะมารักษาเข่าแบบไม่ผ่าตัดกับหมอพิมพ์ว่านัดตรวจนะครับ ปวดหัวบ่อยแนะนำวิตามินตัวไหนดี แมกนีเซียมกับโคคิวเทนครับ ปวดหัว ตะคริว ไมเกรน นอนไม่หลับ ความดันสูง แมกนีเซียมและโคคิวเทน พิมพ์ว่าแมกนีเซียมและพิมพ์ว่าโคคิวเทนนะครับ เป็นกรดไหลย้อน กิน ดี สาม เค สอง ได้ไหมกินได้สิครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย คุณต้องปรับพฤติกรรมเรื่องของอาหารก่อน ไปดูสูตรกรดไหลย้อนของหมอพิมพ์ว่ากรดไหลย้อน แล้วคุณต้องไปเพิ่มเรื่องของโปรไบโอติกส์กับช่วยย่อย ช่วยย่อยของหมอเป็นช่วยย่อยออร์แกนิก เคี้ยว หนึ่ง เม็ดกับมื้ออาหาร แล้วก็กลืนนะครับ โปรไบโอติกส์ให้กินตอนท้องว่าง พิมพ์ว่าโปรหรือพิมพ์ว่าเชื้อนะครับ สมดุลไขมันไตระยะ สาม ทานได้ไหม ใครที่ไตวาย สาม บี คือ อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สี่สิบ สิบห้า ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิด อี จี เอฟ อาร์ มากกว่า สี่สิบหก ก็กินได้ แต่ผมมองว่าไปเพิ่มค่าไตก่อน แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มไตเสื่อม ลองไปหาแครนเบอร์รี่สกัด หรือดูสูตรของโอ๊คจะลอกสูตรก็ได้ พิมพ์ว่าบำรุงไตนะครับ ใครสนใจหรืออยากได้สูตรอะไรพิมพ์ว่าสนใจนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ